5 ผลไม้พรีไบโอติกสูง ขับถ่ายดีผิวผ่องใส 1 กล้วยจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีพรีไบโอติกสูง เพราะมีปริมาณอินูลินสูง ซึ่งเป็นใยอาหารละลายน้ำที่ไม่ถูกย่อยในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก ซึ่งจะดีต่อระบบขับถ่าย 2 แอปเปิลช่วยเพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้ทำให้การทำงานของลำไส้เนี่ยดีขึ้น แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้นตามไปด้วย 3 แตงโม มีปริมาณน้ำและสารอาหารต่างๆ เช่นไลโคปีน วิตามินซี และวิตามิน A นอกจากนี้เนี่ยแตงโมยังมีใยอาหารซึ่งมีพรีไบโอติกที่ช่วยเลี้ยงแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ 4 มะละกอ เป็นผลไม้ที่มีพรีไบโอติก มีใยอาหารที่ดีต่อระบบการขับถ่าย ป้องกันการท้องผูก และช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ 5 ส้ม มีใยอาหารจำนวนมาก มีส่วนสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้สุขภาพลำไส้เนี่ยแล้วก็ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้อีกด้วย ใครเห็นเป็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ